ในอาณาจักรเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจีมีปราสาทใหญ่โตและสวยงามสีทองอร่ามสะท้อนแสงแดดทุกเช้าแต่ที่สำคัญที่สุดในปราสาทนั้นคือเจ้าหญิงมินตราผู้เป็นที่รักของพระราชาและพระราชินีเธอเป็นเด็กสาวที่หน้าตาน่ารักใส่ชุดสีชมพูหรูหราทรงผมสวยงามเสมอแต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เจ้าหญิงมินตราแตกต่างจากเด็กสาวคนอื่นๆนั่นก็คือการไม่ชอบอาบน้ำ แม้ว่าพระราชาและพระราชินีจะพยายามขอร้องให้เธออาบน้ำทุกวันแต่เจ้าหญิงมินตราก็ไม่ยอมทำตามคำแนะนำเหล่านั้นอยู่ดี อาบน้ำทำไม มันเปลืองเวลา มินตรามักจะพูดเมื่อมีใครมาชวนเธออาบน้ำ ฉันก็สะอาดดีอยู่นี่เธอมั่นใจในตัวเองเสมอแม้ว่าความจริงแล้วกลิ่นตัวของเจ้าหญิงเริ่มแปลกๆไปจากเดิม ทุกวันวันเจ้าหญิงมินตราจะเล่นสนุกไปกับการผจญภัยในปราสาทแต่ก็ไม่ได้สนใจที่จะอาบน้ำเลย วันหนึ่งขณะที่เจ้าหญิงมินตรากำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องของเธอข้าราชบริพารคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้และค่อยๆยิ้มเล็กน้อยเมื่อเขารับรู้ถึงกลิ่นแปลกๆที่ลอยออกมาจากเจ้าหญิง ท่านเจ้าหญิงขอโทษค่ะข้ารู้สึกว่ามีกลิ่นแปลกๆในห้องค่ะข้าราชบริพารคนนั้นพูดเสียงเบาๆหวังจะไม่ทำให้เจ้าหญิงรู้สึกอึดอัด เจ้าหญิงมินตราเงยหน้าขึ้นจากหนังสือแล้วตอบไปด้วยเสียงที่ไม่สนใจนัก กลิ่น ข้าก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไร แต่แล้วเจ้าหญิงก็เริ่มสังเกตได้ว่ามีข้าราชบริพารคนอื่นๆที่เดินผ่านมาในห้องของเธอพวกเขาเริ่มทำท่าทางแปลกๆและค่อยๆหลบออกไปเหมือนกับพยายามหาทางออกจากห้องนั้น ทำไมทุกคนต้องหลบหน้าฉัน เจ้าหญิงคิดในใจ หรือว่ามีอะไรที่ไม่ปกติ วันต่อมาเมื่อเจ้าหญิงมินตราเดินไปที่ห้องอาหารของปราสาทเธอก็พบกับพ่อครัวที่กำลังปรุงอาหารอยู่เขาหยุดมองไปที่เจ้าหญิงด้วยท่าทางกังวลก่อนจะพูดว่า ท่านเจ้าหญิงค่ะ อาหารวันนี้จะเสิร์ฟท่านด้วยความยินดีแต่ท่านต้องขออภัยในกลิ่นเล็กน้อยนะคะ เจ้าหญิงเริ่มรู้สึกประหลาดใจมากขึ้น กลิ่นอะไร ฉันไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย แล้วเจ้าหญิงมินตราก็เริ่มสังเกตเห็นว่าทุกๆคนในปราสาทเริ่มหลีกเลี่ยงเธออย่างชัดเจนมากขึ้นแม้แต่สุนัขตัวโปรดของเธอที่มักจะวิ่งมาเล่นด้วยก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าหญิง ในที่สุดพระราชาเห็นความผิดปกติจากลูกสาวของเขาจึงตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เจ้าหญิงมินตราได้รู้ถึงผลของการไม่อาบน้ำ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำอะไรสักอย่าง พระราชาพูดกับพระราชินีขณะที่ทั้งสองท่านยืนอยู่หน้าห้องนั่งเล่นของเจ้าหญิง พระราชินีเห็นด้วยและคิดว่าอาจจะมีวิธีที่ทำให้เจ้าหญิงมินตราเห็นความสำคัญของการอาบน้ำมากขึ้น โดยไม่ต้องให้เธอรู้สึกว่าเป็นการบังคับหรือกดดัน เราต้องทำให้เธอเห็นผลของการไม่อาบน้ำ แต่มันต้องสนุกสนาน พระราชินีกล่าวอย่างมีแผน วันหนึ่งในอาณาจักรอันงดงามของเจ้าหญิงมินตราพระราชาและพระราชินีได้จัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของประเทศที่มีความสงบสุขมาหลายปี งานนี้มีแขกจากทุกที่ในอาณาจักรมาร่วมงานและยังมีทูตจากต่างประเทศอีกมากมายเจ้าหญิงมินตรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆแต่นั่นก็หมายถึงเธอต้องเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนอื่นๆที่จะต้องรับกลิ่นแปลกๆของตัวเธอ ในวันงานเจ้าหญิงมินตราใส่ชุดที่สวยงามที่สุดชุดสีชมพูที่ประดับด้วยเพชรและมรกตฝีมือการตัดเย็บระดับสูงทำให้เธอดูสง่างามอย่างมากทรงผมที่ทำไว้อย่างดีและการแต่งหน้าที่ละเอียดประณีตทำให้เธอดูเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าหญิงมินตรารู้สึกผิดปกติเมื่อเดินเข้าสู่ห้องจัดงานความเงียบที่เริ่มเกิดขึ้น แขกเหรื่อที่มาร่วมงานต่างมองเธออย่างไม่เข้าใจและเริ่มกระซิบกระซาบกัน กลิ่นอะไรนะ ทำไมกลิ่นมันเหมือนกับที่นี่ไม่มีใครได้กลิ่นเหรอ เจ้าหญิงมินตราเดินเข้าไปในห้องอาหารที่จัดไว้สำหรับงานเลี้ยงเธอยิ้มให้กับแขกทุกคนที่เธอเดินผ่านแต่แล้วเธอก็เริ่มรู้สึกถึงการมองอย่างสงสัยจากทุกคนแทนที่จะแสดงความยินดีหรือยิ้มให้กันอย่างที่เจ้าหญิงคาดหวังทุกคนกลับแสดงท่าทางแปลกๆ ทำไมทุกคนต้องยืนห่างขนาดนี้ เจ้าหญิงคิดในใจเธอเดินไปยังโต๊ะอาหารเพื่อเลือกขนมหวานที่เธอชอบ แต่เมื่อไปถึงโต๊ะนั้นพ่อครัวผู้ดูแลอาหารเริ่มทำท่าทางอึกอัก ท่านเจ้าหญิงค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ แต่ข้าจะขอเสิร์ฟให้ท่านที่โต๊ะด้านนู้นนะคะ เจ้าหญิงมินตราเริ่มไม่เข้าใจทำไมพ่อครัวถึงไม่เสิร์ฟอาหารที่ตรงหน้าเธออย่างปกติ ทุกอย่างมันเริ่มทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขึ้น ท่านเจ้าหญิงครับขอโทษนะครับทูตจากต่างประเทศคนหนึ่งพูดด้วยท่าทางลังเลขณะที่ยิ้มให้กับเจ้าหญิงอย่างประหม่าวันนี้ท่านดูสวยมากครับแต่ขอโทษครับฉันขอตัวก่อนนะครับ และแล้วเจ้าหญิงมินตราก็พบว่าทูตคนอื่นๆก็เริ่มทำท่าทางคล้ายๆกันพวกเขาเริ่มหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้เธอเธอเริ่มเดินไปข้างๆเห็นข้าราชบริพารของพระราชาและพระราชินีที่ยืนคุยกันพวกเขาก็หันไปทางอื่นและค่อยๆเดินหลบไป เจ้าหญิงเริ่มรู้สึกสับสนและเริ่มเกิดความคิดบางอย่างในใจ กลิ่นตัวของฉัน มันทำให้ทุกคนไม่อยากเข้าใกล้ฉันจริงๆเหรอ เธอเดินไปที่มุมหนึ่งของงานเลี้ยงขณะที่เธอยืนอยู่เงียบๆคนอื่นก็ยังคงเดินหนีไปอย่างไม่กล้าสบตาเธอเจ้าหญิงเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้นทำไมวันนี้มันถึงเป็นแบบนี้เธอคิดในใจขณะพยายามจะหาคำตอบ ทันใดนั้นเจ้าชายจากอาณาจักรข้างเคียงที่เธอแอบปลื้มมานานเดินเข้ามาใกล้เขายิ้มให้เธออย่างน่ารักและทักทายอย่างเป็นมิตรท่านเจ้าหญิงวันนี้ท่านดูดีมากครับ แต่แล้วสิ่งที่เจ้าหญิงไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเจ้าชายไม่ยืนใกล้เธอเหมือนที่เขาทำกับคนอื่นๆเขาหันไปทางอื่นและเดินไปอย่างรวดเร็ว ขอโทษครับผมต้องไปทางนั้นพอดีครับ เจ้าหญิงมินตรามองเขาหายไปในฝูงชนและรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกทิ้งไว้ข้างหลังเขาหนีฉันทำไมล่ะ ตอนนี้เจ้าหญิงเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ปกติเธอเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติของตัวเองและเริ่มตั้งคำถามว่ากลิ่นตัวของเธออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรอบข้างหลีกเลี่ยงเธอ หรือว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่างเจ้าหญิงคิดในใจ ทำไมฉันไม่เคยรู้สึกถึงมันมาก่อนเลย แล้วเจ้าหญิงมินตราก็เดินออกจากห้องงานเลี้ยงไปอย่างเงียบๆโดยที่ใจของเธอเริ่มเต็มไปด้วยคำถามและความคิดที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน หลังจากที่เจ้าหญิงมินตราถูกหลีกเลี่ยงจากแขกในงานเลี้ยงเจ้าหญิงรู้สึกอับอายและเสียใจอย่างมาก เธอเดินออกจากห้องงานเลี้ยงไปยังสวนสาธารณะในปราสาทซึ่งเป็นที่ที่เธอชอบไปนั่งคิดและพักผ่อนเมื่อถึงที่นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่เจ้าหญิงก็เริ่มครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงเมื่อวาน ทำไมเขาถึงหลบหน้าเราเจ้าหญิงคิดในใจขณะที่มองไปที่ดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่รอบๆตัวเธอไม่เคยรู้สึกถึงความสำคัญของการอาบน้ำมาก่อนแม้กระทั่งตอนนี้ที่เธอรู้สึกว่าทุกคนรอบข้างไม่อยากจะเข้าใกล้เธอเพราะอะไรบางอย่าง เจ้าหญิงนั่งคิดอยู่นานและเริ่มมองย้อนกลับไปถึงคำพูดของพระราชาและพระราชินีที่เคยบอกให้เธออาบน้ำอย่างสม่ำเสมอแต่เธอก็ไม่เคยสนใจหรือให้ความสำคัญเลย พ่อแม่คงจะถูก ถ้าฉันอาบน้ำบ้างคงจะไม่เป็นแบบนี้ เจ้าหญิงพูดกับตัวเองเสียงเบาๆขณะที่เจ้าหญิงนั่งคิดในใจก็มีข้าราชบริพารผู้หนึ่งเดินเข้ามาหาเธออย่างเงียบๆเขาคือข้าราชบริพารผู้ดูแลสวนซึ่งเป็นคนที่เธอรู้จักดีเขามักจะช่วยดูแลต้นไม้และดอกไม้ในสวนเจ้าหญิงมินตรายิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนแต่เขาก็ยืนอยู่ห่างๆและไม่ได้เข้ามานั่งข้างๆเจ้าหญิงเหมือนเดิม ท่านเจ้าหญิงขอโทษค่ะหากข้าทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีข้าราชบริพารพูดด้วยท่าทางที่แสดงถึงความกังวล เจ้าหญิงมินตรานิ่งไปสักพักก่อนจะหันไปมองเขา ไม่เป็นไรค่ะข้าแค่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านเจ้าหญิง ข้าราชบริพารเริ่มพูดอย่างระมัดระวัง ข้าอยากจะบอกท่านว่าบางครั้งกลิ่นตัวอาจทำให้ผู้คนรู้สึกไม่สะดวกใจ และเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาอาจจะหลีกเลี่ยงท่านโดยไม่ตั้งใจ เจ้าหญิงมินตราเงียบไปข้อความของข้าราชบริพารทำให้เธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ กลิ่นของข้า เจ้าหญิงพูดเบาๆในใจ ข้าราชบริพารยิ้มให้เธออย่างอบอุ่นและบอกว่าท่านเจ้าหญิงไม่ต้องเสียใจค่ะทุกคนรักและเคารพท่าน แต่การรักษาความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญและข้าพร้อมจะช่วยเหลือท่านเสมอ เจ้าหญิงมินตราคิดอย่างถี่ถ้วนถึงคำพูดของข้าราชบริพารเธอเริ่มรู้สึกว่าเธออาจจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะถ้าเธอยังคงปฏิเสธที่จะอาบน้ำไปเรื่อยๆคงจะทำให้เธอสูญเสียความรักจากผู้คนรอบข้างไป ในช่วงเวลานั้นเจ้าหญิงมินตราตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มต้นทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของเธอ ถ้าอยากให้คนอื่นรักและเคารพฉันก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เจ้าหญิงคิดอย่างมั่นใจ เธอเดินกลับไปที่ปราสาทและไปหาพระราชาและพระราชินีซึ่งกำลังนั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่ของปราสาทเจ้าหญิงยืนอยู่ตรงหน้าพวกท่านและพูดด้วยเสียงที่มั่นคง พ่อแม่คะข้าอยากจะขอโทษที่ไม่เคยฟังคำแนะนำของท่าน ข้ารู้แล้วว่าการอาบน้ำมันสำคัญแค่ไหน ข้าจะเริ่มดูแลตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ พระราชาพยักหน้าอย่างพอใจและยิ้มให้กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงมินตราข้าภูมิใจในตัวเจ้าที่สามารถตัดสินใจแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้ด้วยตัวเอง พระราชินียิ้มด้วยความอบอุ่นและกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เจ้าหญิงมินตรารู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักจากทั้งสองพระองค์เธอเริ่มมองโลกในแง่ดีและตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิม แต่การเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเธอรู้ว่าการอาบน้ำนั้นต้องมีการฝึกฝนและการตั้งใจที่จะทำทุกวัน จากนี้ไปข้าจะทำให้มันเป็นนิสัยและหัดทำให้ดีขึ้น เจ้าหญิงมินตราคิดในใจ ในคืนนั้นเจ้าหญิงมินตราตัดสินใจที่จะอาบน้ำเป็นครั้งแรกหลังจากที่หลีกเลี่ยงมันมานานและเมื่อเธอทำเสร็จแล้วร่างกายรู้สึกสดชื่นอย่างไม่น่าเชื่อกลิ่นตัวที่เคยรบกวนก็หายไปและเจ้าหญิงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง ข้าเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วเจ้าหญิงมินตราพูดเสียงเบาๆในใจ การเริ่มต้นใหม่ของเจ้าหญิงมินตราไม่ได้หมายความว่ามันจะง่ายแต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้เธอกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกด้าน และในตอนถัดไปเธอจะได้พบกับผลลัพธ์ที่มาจากความตั้งใจของตัวเอง เจ้าหญิงมินตราตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่รู้สึกสดชื่นและเต็มไปด้วยพลังใหม่หลังจากที่เธอได้อาบน้ำเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำได้แบบนี้มาก่อนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจ้าหญิงมินตราตั้งใจที่จะทำให้การอาบน้ำเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเธอและเธอก็เริ่มฝึกทำมันอย่างจริงจัง ในตอนแรกมันไม่ง่ายเลยที่จะปรับตัวเพราะเจ้าหญิงมินตราไม่เคยชินกับการอาบน้ำทุกวันการฝึกครั้งแรกนั้นเธอรู้สึกเหนื่อยและเบื่อหน่ายแต่เจ้าหญิงก็ยังยืนหยัดที่จะทำตามคำมั่นที่ให้ไว้กับตัวเอง ถ้าข้าทำได้ข้าจะไม่ยอมแพ้เจ้าหญิงมินตราพูดกับตัวเองในขณะที่เธอกำลังยืนอยู่หน้าห้องน้ำและเริ่มทบทวนคำแนะนำจากพระราชาและพระราชินีที่เคยบอกกับเธอการดูแลตัวเองทำให้เราสามารถสร้างความรักจากคนรอบข้างได้ ในระหว่างที่เจ้าหญิงมินตราทำการอาบน้ำในเช้าวันนั้นเธอเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองเหงื่อที่เคยมีอยู่ในร่างกายเริ่มหายไปกลิ่นที่เคยรบกวนเธอก็หายไปอย่างสิ้นเชิงเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนใหม่ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าหญิงมินตรามีความสุขมากที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้แม้ว่าเธอจะยังไม่ชินกับการทำเป็นประจำแต่ก็รู้ว่าเธอกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดทุกครั้งที่เธอตัดสินใจอาบน้ำเจ้าหญิงมักจะรู้สึกเหนื่อยและขี้เกียจอยู่เสมอในบางวันเธอก็อยากจะยอมแพ้และกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเพราะมันสะดวกและไม่ต้องพยายาม ข้าไม่เคยคิดว่าการอาบน้ำจะต้องพยายามขนาดนี้ เจ้าหญิงมินตราพูดกับตัวเอง แต่แล้วเจ้าหญิงก็เริ่มได้เรียนรู้ว่าความพยายามในสิ่งที่ดีทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และที่สำคัญก็คือเมื่อเธอเริ่มมองเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากการเปลี่ยนแปลงนี้คนรอบข้างก็เริ่มมองเห็นความพยายามและยอมรับในตัวเธอมากขึ้น เมื่อวันหนึ่งพระราชินีสังเกตเห็นว่าเจ้าหญิงมินตรามีท่าทางสดใสขึ้นหลังจากที่เธอได้ทำการอาบน้ำทุกวันพระราชินีเดินไปหาลูกสาวของเธอและพูดด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้าหญิงมินตราข้าเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเจ้าจริงๆข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าข้าเห็นความพยายามของเจ้าทุกครั้งที่เจ้าตัดสินใจทำสิ่งที่ดี เจ้าหญิงมินตรายิ้มและตอบกลับขอบพระทัยค่ะแม่ข้าได้เรียนรู้ว่าการอาบน้ำไม่ใช่แค่การดูแลตัวเอง แต่มันเป็นการทำให้ร่างกายและจิตใจรู้สึกสดชื่น พระราชินียิ้มอย่างภูมิใจในตัวเจ้าหญิงและพูดว่าข้าเชื่อว่าเจ้าจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขได้ เมื่อเจ้าดูแลตัวเองและเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเคยมองข้าม หลังจากนั้นเจ้าหญิงมินตราได้เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอความมั่นใจในตัวเองเริ่มกลับคืนมาและกลิ่นตัวที่เคยรบกวนเธอก็หายไปความรู้สึกสดชื่นที่เกิดจากการอาบน้ำทำให้เจ้าหญิงรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ การอาบน้ำไม่ได้แค่ทำให้ร่างกายสะอาดแต่มันยังทำให้จิตใจของเราสะอาดด้วย เจ้าหญิงคิดในใจขณะยืนมองตัวเองในกระจก เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำความสะอาดตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆแต่เป็นการสร้างความรักและความเคารพให้กับตัวเองและคนรอบข้าง วันหนึ่งเจ้าหญิงมินตราได้รับคำเชิญให้ไปเยี่ยมเยียนอาณาจักรข้างเคียงเพื่อพบปะกับผู้คนใหม่ๆที่เธอยังไม่เคยพบในการเดินทางครั้งนี้เจ้าหญิงมินตราตัดสินใจที่จะใส่ชุดใหม่ที่เธอชอบและมั่นใจว่าจะทำให้เธอดูดีขึ้นเมื่อเธอไปถึงที่นั่นทุกคนต่างยกย่องและยอมรับในความสวยงามและสง่างามของเจ้าหญิง เจ้าหญิงมินตราท่านดูเปลี่ยนไปมากเลยค่ะผู้หญิงในอาณาจักรข้างเคียงพูดอย่างตื่นเต้น เจ้าหญิงยิ้มอย่างมั่นใจและตอบว่า ขอบพระทัยค่ะทุกอย่างนี้เกิดจากการดูแลตัวเองอย่างตั้งใจ ตอนนี้เจ้าหญิงมินตราไม่เพียงแค่ดูแลตัวเองจากภายนอกแต่ยังดูแลจิตใจของเธอให้เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุขที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีกว่าเดิม เจ้าหญิงมินตราพูดกับตัวเอง และเธอก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปในเส้นทางของการเป็นคนที่ดีที่สุดที่เธอสามารถเป็นได้ วันเวลาผ่านไปเจ้าหญิงมินตราได้เริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอการอาบน้ำทุกวันกลายเป็นสิ่งที่เจ้าหญิงทำโดยธรรมชาติและไม่เพียงแต่การทำความสะอาดร่างกายเท่านั้นเจ้าหญิงมินตรายังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเธอด้วย ความมั่นใจที่เริ่มกลับคืนมาความสุขที่เริ่มสะสมในแต่ละวันมันเริ่มทำให้เจ้าหญิงมินตรารู้สึกว่าชีวิตของเธอมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อเธอเดินออกจากห้องนอนในเช้าวันนั้นมันเป็นวันสำคัญที่เจ้าหญิงมินตราตั้งใจที่จะนำความรู้ที่ได้เรียนรู้มาทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นไปอีกขั้น เจ้าหญิงมินตราเดินไปที่สวนสาธารณะในปราสาทเหมือนทุกวันแต่ในวันนี้เธอรู้สึกถึงความสุขอย่างลึกซึ้งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนความสดชื่นจากการอาบน้ำและการดูแลตัวเองทำให้ทุกอย่างในโลกนี้ดูสวยงามขึ้น การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่ทำให้ร่างกายสะอาด มันทำให้จิตใจของเราสดใสด้วยเจ้าหญิงคิดในใจขณะที่นั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน ในช่วงเวลานั้นข้าราชบริพารคนหนึ่งเดินมาหาเจ้าหญิงมันคือข้าราชบริพารผู้ที่เคยให้คำแนะนำเรื่องการดูแลตัวเองแก่เจ้าหญิงในตอนแรกเขายิ้มให้กับเจ้าหญิงและพูดว่า เจ้าหญิงมินตราข้าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในตัวท่าน ข้าภูมิใจในตัวท่านมากค่ะ เจ้าหญิงมินตรายิ้มกลับและตอบด้วยเสียงอ่อนโยนขอบคุณมากค่ะข้ารู้สึกดีขึ้นมากจริงๆเมื่อเห็นผลลัพธ์จากการดูแลตัวเอง ข้าราชบริพารมองไปที่เจ้าหญิงและพูดต่อข้าเห็นท่านเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่ภายนอกแต่จิตใจของท่านก็เปลี่ยนไปด้วยท่านดูมีความสุขมากขึ้น เจ้าหญิงมินตราเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองในเรื่องภายนอกแต่เป็นการที่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในทุกๆด้านทุกการกระทำที่เธอทำคือการแสดงความรักและความเคารพต่อตัวเอง เมื่อเจ้าหญิงมินตราเดินออกจากสวนในวันนี้เธอรู้สึกเต็มไปด้วยความสุขเธอไม่ได้แค่ดูแลตัวเองในเรื่องของการอาบน้ำหรือการกินอาหารแต่เธอได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการดูแลจิตใจและการรักตัวเองในทุกๆข้อดีและข้อเสียที่เธอมี ข้าตัดสินใจที่จะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป ข้าจะเป็นตัวของตัวเองและรักในตัวเองเจ้าหญิงมินตราพูดในใจ ในวันนั้นพระราชาและพระราชินีเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในตัวเจ้าหญิงพวกท่านยิ้มให้กับความมั่นใจที่เจ้าหญิงมินตรามีและรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวของตน เจ้าหญิงมินตราข้าเห็นความแตกต่างที่ดีในตัวเจ้าข้าภูมิใจในตัวเจ้า พระราชาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าดีใจมากที่เจ้ามีความสุขและรู้จักรักตัวเอง ข้านี่แหละที่ภูมิใจในตัวเจ้า พระราชินีกล่าวเสริม เจ้าหญิงมินตรามองพระราชาและพระราชินีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและขอบคุณ ข้าขอบคุณท่านมากค่ะข้าจะทำให้ดีขึ้นไปอีก ข้าจะเป็นเจ้าหญิงที่มีความสุขและทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปพร้อมๆกับข้าค่ะ หลังจากที่เจ้าหญิงมินตราเรียนวิธีดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายในเธอเริ่มมีความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวทุกการกระทำของเธอเริ่มสะท้อนถึงความรักที่เธอมีต่อตัวเองและคนอื่นเจ้าหญิงรู้สึกว่าเธอได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของการใช้ชีวิต ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองและรักตัวเองให้ดีพอเจ้าหญิงมินตราคิดในใจขณะที่เดินออกไปข้างนอกเพื่อพบกับโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสุข จากนั้นเจ้าหญิงมินตราก็ได้ตัดสินใจเดินหน้าต่อไปในการทำความดีและแบ่งปันความสุขกับผู้อื่นโดยไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองและรักตัวเองเสมอการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำความสะอาดแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการรักตัวเองและยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราเป็น เจ้าหญิงมินตราพูดกับตัวเองในที่สุด และนี่คือการเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ที่เจ้าหญิงมินตราจะเดินไปในเส้นทางแห่งความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากตัวเราเอง เจ้าหญิงมินตราคิดในใจก่อนที่จะก้าวออกไปในโลกที่กว้างใหญ่เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตที่มีความสุข